สวัสดีครับ พบกับดีเจน้องมิ่งขวัญละอ่อนหนุ่มน้อยคนบ้านตน วันนี้จะพาท่านผู้ชมบุกไปร้านหม่าล่ากลางจ้องของปีคำฝ้ายนะครับ ต่อจากคลิปรีวิวพริกหม่าล่าคลิปแล้ว แต่คลิปนี้เราจะพาบุกไปแถวร้านนะครับ มา
ให้ได้สี่นาที
ครับ น้องมีขวัญจะเรียกก่อนวันนี้มาจ้าแก ลูก้าเปิดก็มากันนะ
อันนี้เติมรอบที่สามแล้วนะเจ้า
เออลูก้าเปิดก็มากัน อันนี้เป็นหมูเป็นเห็ด
มาจ่ายตัง
อันนี้ฮัทดอก
ดังสิ
อาหารทะเลแต่ย่างก่อนนะครับ มิ่งขวัญกินบ่ได้
เอาเอาสูสูตรง
ไหนอ่ะฮัทดอกนี่
ตรงสูสูเลยกับสูพยายามสูก็คือ
ปลาดอรี่
ปลาดอลลี่ อันนี้ปลาหมึก อันนี้เฮามาจ้านะมันเหลือน้อย อันนี้เป็นฮัทดอก อันนี้ฮัทดอก
ไม่กล้า
นะอ่ะแนะนำดู อันนี้เป็นอะไรอย่างก็เขาห้องว่า
อันเฮ็ด
เบคอนพันเฮด อันนี้สามจาน
อันนี้ได้สามชั้น
อันนี้เฮด
ชิเอาชี้ใจตับหมู
อันไส้ นี่พอเมก้า อันนี้พอเป็นปิ้งนะครับ พอเป็นใส่กัน อันนี้น้ำซอส น้ำซอสเพิ่มอันนี้ยอดกระเจียวตรงนั้นบอกว่าเอาเฮดแช่ไปแล้ว
หลังวัดดอนมูลนะเจ้า ม้าก็จะเห็นจ้องอยู่หน้าบ้านเนาะพูดแมนแล้วก็แอนเจ้าหรือว่าโทรมาสั่งก่อนก็ได้เจ้าศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์สี่หนึ่งเก้าห้า
อันนี้จิ้มฮัทดอกขออนุญาตเปิดแมสน้อย ถ้าบอกเปิดก็กินมาได้นะครับเนาะ นี่อันนี้เป็นฮัทดอก
รสชาติเป็นจะไดเจ้า
เด็ดลำวะหมูต้องมาจิ้ม
สูตรนี่
ต้องมาจิ้มโดยตนเอง ถ้าหมอมาจิ้มโดยตัวเองก็ยังบ่ฮู้ เดี๋ยวห้ามมีขวัญจะอู้นักหรือว่าโว้ยอีหำมะฮอลูก้าเปิ้น น้าออนบ้านดอนโมนนี่โอ้เปิ้นมาซื้อกันนี่หมดเลยนะ
เจ้า วันนี้อุดหนุนไปตาใดเจ้า
หกสิบครับ